เด้อขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอยู่ณที่นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่นี้เด้อขออนุญาตเปิดไพ่ พี่น้อง จะถามว่ารัฐบาลไทยที่แม่หมอซื้อไปแล้วเนี่ย สิถูกบ่ สิจับให้ส่วนรวม เพราะว่าถ้าจับให้ตัวเองแล้วมันไม่ขึ้นนะ เพราะว่าบางทีดวงเราอาจจะไม่ถึง อ่ะ ตัวที่เก่งๆไว้เนี่ยเอาตัวที่ซื้อไปแล้วแค่สองตัวนี่จะถูกไหม พี่น้อง จะถูกบ่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ขอไพ่แปดใบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จง ดลบันดาลว่าที่ซื้อไปแล้วเนี่ย ที่แม่หมอซื้อไปแล้วเนี่ย แม่หมอจะมีโอกาสถูกบ่ คันแม่หมอบ่ถูกบ่ต้องซื้อนำแม่หมอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเรื่องดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ใช้พลังจิตสูง สิ่งที่ถือไว้เกี่ยวกับอะตอมบ่ เกี่ยวกับอะตอม ถูกอยู่พะนะ เอา เลยท่านสิเอาตามข่อยเด้อ สิ่งที่ถือไว้แล้ว คือซื้อไว้แล้วนั่นล่ะ แม่หมอซื้อไว้แล้วก็มีเลขตัวเดียวที่สองตัวที่ซื้อไว้ ก็มีเลขสามตัวอยู่สองคู่ ก็คือว่า 265 กับ 680 แต่ว่าเลขมันน่าจะเข้าแค่สองตัวเด้ มันบ่น่าจะเข้าสามตัว ให้จับคู่เอาเด้อพี่น้องเด้อ 265 กับ 680 ที่ซื้อไว้แล้วเด้ 265 กับ 680 ที่ซื้อไว้แล้ว วันนี้เลขตัวอื่น เอาวันนี้ 245 เด้อพี่น้อง 245 แม่นบ่ 245 นี่แม่นบ่เด้อ เบิ่งพิจารณาเอาเด้อ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าปิดอย่าบังเถิด 245 เทวดามาเลย ปล่อยวางที่เป็นมา การเป็นสัตว์ หัวใจแตกสลาย เอา หัวใจแตกสลาย เลขอาจสิมา เอาที่บ่ซื้อ เอาไว้ถ้ากันเด้อ 245 นี่กันเด้อ 612 สามตัวอาจจะมารางวัลเลขท้ายสามตัวล่างนะ 612 นะ เอานี่ อ่ะ วันนี้อีกสุดท้าย เมื่อกี้ 245 กันไว้เด้อ เอา 456 นี่สิแม่นบ่พี่น้อง 456 456 เด้อ 456 นี่จะใช่ไหม 456 เนาะ เลขสามตัวเด้ 4 5 6นี่สิแม่นบ่ การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงใช่ให้เปลี่ยนแปลง จะบรรลุเป้าหมายให้เปลี่ยนแปลง แต้มหนึ่ง เฮ้า จะบรรลุเป้าหมายให้เปลี่ยนแปลงแต้มหนึ่งเฮ้อเต็มผิดแต้มหนึ่งผิดตัวใดล่ะบัดนี้